ปีนโคตรง่ายอะ
ฮัลโหลได้ยินไหม
เพราะว่าวันนี้กูจะได้ได้ได้ขายของในตู้แบบจริงๆจังๆนะ
สวัสดีครั
อ่ะงั้นผมก็ไปขาย
daddy
น่ะไม่ได้ไปละตอนเนี้ย
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน
ครับ
ครับน้อง
อ่ะเริ่มเลยนะ ไอติมผู้เป็นพยาน
กลางโอเคเดี๋ยวไปรับกลาง
ยอด
พยานอะไรอ่ะ
พยานเรื่องไอมีไงที่ไอมีส่งข้อความไปหาติมอ่ะเขาพูดว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าเขาคิดถึง daddy แล้วก็คิดถึงพี่โบอา
ขึ้นมา ขึ้นมา
เขาบอกว่าคิดถึง daddy แล้วก็คิดถึงพี่โบอาถามว่าอยู่ที่ไหนเขาจะมาหา
ปากมันโกหกเอ่อ <coughs> คือพี่อะไปรู้มาว่ามันอะไปแอบเที่ยว ตังค์ที่ส่งไปให้ทุกบาททุกสตางค์อะเอาไว้เที่ยวผับหมดเลย
โอ้
ใช่เหรอ
แนดดี้คือเขาอะทำตัวสำมะเลเทเมามาก ถ้าเขากลับมา daddy ว่าจะเอายังไงดีคะ
อืม ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่หนูพูดอ่ะ มันก็ไม่ควรกลับมานะ
ใช่
แต่ daddy ก็ต้องเชื่อหนูหรือเปล่าก็หนูอะพูดความจริงตลอดหนูไม่เคยโกหกเลย
ไม่ daddy ก็เชื่อหนูแต่เมื่อวานแล้วนี่
แล้ว เออถ้าสมมติเขากลับมาพร้อมลูกพร้อมแฟนพร้อมอะไรอย่างนี้อีกอะคะ
โอ้โห
เราควรจะตัดเขาออกจากกองมรดกเลยหรือเปล่า
มันทำงานไม่ได้ใจร้ายไปไหม
เขาไม่ได้มีใครนะ
อะแล้วติมปกป้องเขาเพื่อ
ไม่ก็เขาเขียนจดหมายมาเขาไม่ได้มีใครเขาบอกว่าเขาเคยคบคนนึงแล้วก็แบบเลิกไปแล้ว
ว่า
เพราะว่าแบบโดนนอกใจไงเพราะว่าผู้ชายไม่รู้จักพอไง
อ๋ออันนี้ด่าใครป่ะครับเนี่ย
แล้วทำไมผู้ชายมันไม่รู้จักพอแล้วมันเลวขนาดนั้นเลยไง
อืมดีแทบตายแต่มันไม่รู้จักพออ่ะเขาก็เลยแบบเลิกไปอะไรเงี้ย
รออะไรล่ะ
ก็ดีแล้วที่คิดได้
โดดออกไปเลยสิ
แล้วยังไงต่อเนี่ย
เขาก็เลยแบบอยากกลับบ้านอยากกลับมาหาอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เนี่ย
หึอันนี้เรื่องอะไรครับเนี่ย
ไอ้มีมันมีผู้ชาย
ไอ้มีมันแบบส่งมาไง
คือ
งง
ไม่รู้อ่ะ หนูมองว่าแบบ
อะไรอยู่ก็อยู่กูไป
เอาจริงหนูก็สงสารน้องนะ daddy ที่แบบไปเรียนอ่ะ แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือไปก็เรียนไม่จบอ่ะ ไปโดนผู้ชายหักอกมาก่อน
เขาอาจ จะเรียน แต่เขาก็กลับมาบ้านไงเขาก็ไม่ได้มีใครแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไอติม
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หลายรอบ
ไปไอ้เหี้ย
ให้ยังไงวะกูให้ทำไงอะทำไง
แล้วไปแล้ว
อ๋อ ให้กูทำ
เอาไป
ให้ด้วยความห่วงใย
เอาเอา
ให้ด้วยความห่วงใยเด้อไปละ มันจะระเบิดตอนไหนวะเนี่ย
เฮ้ยออกไป ออกไป
เอ้ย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 
ดุม
ใกล้รถอย่าใกล้รถรถระเบิดอย่าใกล้รถ เรียบร้อยไปหนึ่ง หนีก่อนเดี๋ยวรถระเบิด
เหี้ยเลยเนี่ย
ให้สีแดงเออสีแดงน่ารักเอาไป
ดีนะกูดูใน TikTok มามันให้กันได้กูตายแล้ว
ไปละ
ใครให้กูเอาไป
โอ้แหกของคุณ
โคตรบางโง่อะ
ให้กูเอาเอาไป
นี่ไง
เฮียพูดเยอะพูด
ตายเลย
คนโกหกมักตายใช่ไหม
จริง
เดี๋ยวฉีดยาให้ครับ
คือตีมอะโกหกเพื่อปกป้องอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่ได้โกหกก็มันเป็นเรื่องจริง
งั้นพรุ่งนี้ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยได้ปะล่ะ
เอ้าพี่ก็ไปตามหาน้องพี่ดูดิ
คือวันนี้พี่ไม่สบายเว้ย
เดี๋ยวส่ง location
คือ
ให้
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังคือพี่อ่ะคือพี่ยังไม่สบายไอแล้วก็เจ็บคอไข้ขึ้น
อยู่
อืม
พี่ไม่แน่ใจอ่ะ <coughs> ว่าพี่อ่ะเป็นอะไรเว้ย <coughs> ดันดี้เคยเป็นอะไรแบบนี้ไหมคะ
อ๋อ
อาการเป็นยังไงนะพี่
<coughs> พี่ไออันนี้จริงจังพี่ไอไม่หยุดเลย
เออตั้งแต่หนูกลับมาก็แบบน้ำมูกไหลแล้วก็
อืม
ไอแล้วก็แบบว่า
เออแต่ก่อนหน้านั้นนะพี่พี่ไปเที่ยวมา
เจ็บคอเหมือนกัน
ไป
แต่ว่าพี่อยู่กับ
ตายกันไปให้หมด
พี่อยู่กับเพื่อนผู้หญิงอ่ะชื่อเขาชื่อเขาชื่อเบลอ่ะเขาเป็นเพื่อนพี่ใช่ไหมพี่ก็ไปคุยแบบไม่ได้ใส่แมสแล้วพี่ก็คุยกับเขาปกติเลย ไม่รู้เขาจะเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
เออแล้วก็นอนเล่นด้วยกันนี่ใช่ปะ
นอนเล่นเลยอ่ะ
แล้วก็แต่งหน้าให้กันอีก
นอนเล่นกอดกันเล่นกันอ่ะ ตลอดเลยอ่ะ
แล้วแต่งหน้าให้กันด้วยไม่ใช่ไง
แต่งแต่งแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วก็ไอไปหนึ่งทีวันนั้นอ่ะแบบไอแบบเบาๆอ่ะ
เป็นไรปะเนี่ยพี่อะ
เหมือนจะเป็นโควิดว่ะไม่แน่ใจอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนพี่ใกล้จะติดยังเพราะว่าบางทีมันเชื้อมันยังไม่ออกไงอืม
กี่หลอดละ
ฮะ
ที่ตรวจละขึ้นกี่ขีดละ
ขึ้นขีดเดียวอยู่
เฮ้ยมันเป็น
แต่ว่าตรวจตรวจไปสองสามรอบแล้วแต่ตอนนี้อาการเพิ่งมาก็คือแบบเหมือนจะมีไข้อ่อนๆแล้วก็แล้วก็ไอค่ะแดดดี้เป็นไรคะกลัวเหรอ
ไม่ไม่ไม่นะไม่กลัว
อ๋อ
แค่หวัดธรรมดานะหนูคิดมาก
โอเคค่ะคือถ้ามันเป็นไข้หวัดธรรมดาก็ได้
กูดี
เฮ้ยระเบิดมาจริง
ผมตาย
โง่ไอ้ วุ่นวายจังวะ มันเอาไปให้ใครนะ เอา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 มันมาแล้วนั่น
ใจเย็นนี่หนุ่ม
อีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ย
ครับมีของมาฝากครับ
เทรดบัตรหน่อยครับเทรดบัตรหน่อยครับ
กูหาท่าถือระเบิดปะ
อ้าวอ้าวมาดิ
ใช่นะ
บาย
อะไรวะเนี่ยดวงสวยสวย
คนโกหก คนโกหกมักโดนใช่ไหม
ว่าโดนสองรอบติด
หนูว่าเขาควรทำบุญนะจริงๆหนูว่าดวงเขาสวยมากจริงเรื่องเนี้ย
แล้วคือระเบิดมันมาจากไหนอะคะ
พระเจ้า
แอดมินพระเจ้า
อ๋อ
ใกล้
ผมว่าคุณควรทำบุญนะคุณหัวขาว
จริง
พอแล้วครับ
ไม่น่ามี
โคตรจะซวยอะ
จริงสองรอบอะ
ซวยแท้อะพี่บ๊อบ
เมื่อกี้เหมือนเหตุการณ์ณเดชน์ระเบิดเลยอะ
ฮะอะไรนะเด็ดระเบิด
ณเดชน์ระเบิดคืออะไรอะ
อะไร
พี่เหมือนพี่อะนะระเบิดกางเกงอะ
อะไร
พี่พี่บ๊อบระเบิดกางเกง กางเกงจากไซส์ M อะระเบิดเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล
อะไรวะเนี่ย พี่ใส่ไซส์ L ครับน้อง ตัวพี่อะหุ่นพี่
ติมจำได้ป่ะที่บ๊อบบอกว่าเฮ้ยกางเกงไซส์ M เคยใส่ได้ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วเอาไประเบิด เอาไประเบิดก็แล้วกัน
เล่นี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรหา
ไม่แล้วสรุปเรื่องนามินี่
เฮ้ยมันมันมา
กูจะได้เคลียร์เรื่องลูกกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่บ๊อบ
ไม่เอาเอาไปเลย ไม่เอา เอาไปเลย
โอ้ยสัตว์ อ้าวสวัสดีครับสุดหล่อ
เฮ้ย
คุยไม่จบแล้ววันเนี้ยแล้วของในตู้กูจะได้ขายไม่ได้ไอ้เหี้ย
ทำผมผม
ไอ้เหี้ยนั่นตาย
ไอ้แม่
ยอด
เนี่ยพระเจ้าโดนเหรอ
เออ daddy หนูจะคุยเรื่องแก๊งด้วยอ่ะ คือ
จัด
ไอเนี่ยไอมิอ่ะเดี๋ยวมันก็กลับมาแล้ว แล้วหนูก็อยากอยู่กับครอบครัว ไอมิอาจจะไปเข้าแก๊งอ่ะ แล้ว รายชื่อตอนนี้ยังพอ
ไม่
ฮะ
แต่ถ้ามาแล้วมีลูกติดมาโดยที่ไม่มีพ่อโดยที่รับไม่ได้
อ้าวก็มีไปแล้วนี่ที่ที่เป็นลูกไม่มีพ่ออะ
ฮะ
น้องภูอ่ะ
ไอ้อันนั้นคือลูกไอ้นี่ไง
อ๋อ ไม่เกี่ยว
ลูกที่แกที่
อันนั้นไม่ไม่ได้ทำไม่ได้แบบมีพ่ออันนั้นอ่ะอันนั้นเป็นลูกหลอดแก้วไง
ลูก อ๋อก็ที่นามิบอกเอาตังค์ที่ส่งเรียนอะ
ใช่ที่ส่งเรียนอะไปทำ
ไป อืม แล้วดีคิดว่าไงล่ะ
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยวกัน
ก็แต่ที่ทำโทษไปแล้วมันจบไปแล้วอันนั้นน่ะ
อ๋อแต่ว่าครั้งใหม่นี่คือเอาเงินค่าเรียนไปเที่ยวสำมะเลเทเมาอันนี้ถ้ากลับมาเราจะให้เขาฟาร์มคืนให้ไหมคะหรือว่ายังไง
อืม
แบบ ฟาร์มเงินคืนครอบครัวที่ส่งไปอ่ะน่าจะจำได้น่าจะสิบล้าน
ไม่ได้เงินที่ส่งไปได้ไปเลี้ยงผู้ชายไหม
เลี้ยงดิ daddy นามิเขาใจดีจะตาย
พี่พี่โบอาก็ใส่ร้ายน้องไปเปล่าพี่
ตีมตีมไม่รู้หรอกพี่เป็นพี่ daddy เป็นพ่อเป็นครอบครัวเขารู้
ใช่เหรอ
ว่าน้องสาวเป็นยังไงอืม
เสียศักดิ์ศรียิ่งนัก
หนูก็มองว่าเสียศักดิ์ศรีจริง
เอาไงดีล่ะทีนี้
ๆก็จัดการไปเลยดิ กลับมาเดี๋ยวหนูอ่ะจะคุมเองคุมประพฤติอ่ะ ห้ามคุยกับผู้ชายทุกคน
เออ
แล้วก็ห้ามอยู่ใกล้ผู้ชายห้ามพูดกับผู้ชายเจอผู้ชายคือต้องปิดหู
เออ เอามันกลับมาก่อนไหมพี่ เอามันกลับมาให้ได้ก่อนไหม
ก็นี่ <coughs> คือพี่จะไปแต่วีซ่าพี่หมด ก็น่าจะต้องรอพรุ่งนี้ไปเห็นกับตาให้ได้
อืม
แล้วถ้าแอบคุยล่ะ
อืมถ้าแอบคุย มันไม่มีอะไรยาก ที่หนูจะสืบอ่ะ หนูก็มีเพื่อนอยู่ที่นั่นอ่ะ daddy รู้จักไอ้เปียกหรือเปล่าล่ะ
หึใครวะ
ไอ ไอ้เปียก เออต้องให้พี่บ๊อบเล่าอ่ะเรื่องนี้มันยาวมาก แล้ววันก่อนอ่ะ ไอ้เปียกอ่ะมันมาจากวัดมันมาที่นี่ แล้วเหมือนพี่บ๊อบกับไอ้เปียกอ่ะ หนูไม่รู้นะเขาบอกเขารู้จักกันอ่ะแต่คำพูดเขาดูเหมือนไม่ลงรอยกันอ่ะ แล้วอยู่ดีๆคนที่ชื่อเปียกอ่ะพอเห็นพี่บ๊อบปุ๊บอ่ะ ก็วิ่งไปคุยกับ เจ เอ เค
หืม
หนูก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ที่จริงแล้วหนูกับเขาอะเป็นเพื่อนกันแล้วเขาอะก็เคยเจอไอ้มิเขาบอกว่าไอ้มิอะเคยทำร้ายร่างกายเขาด้วย ตอนอยู่ต่างประเทศอะ
ลูกมาเฟียไง
เฮ้ย
ไอ้เปียกไหนวะ
ทำตัว
ทำร้ายร่างกายที่ไหนที่ต่างประเทศเลยอะนะ
ฮัลโหลค่ะ
โอ้สุดยอด ที่อะไรครับเนี่ย
เขาเหรอเขาอยู่หน้าเวทีอะ
เออ
เราอยู่กับพ่อ จะมาไหว้พ่อเราไหมล่ะ
อืม
หืม
ไม่ต้องมาหรอกไอ้สัตว์ เบื่อที่จะเจอละ
นี่คนกลัวพ่อเราไปแล้วเหรอ
กูเบื่อที่จะเจอละไอ้เหี้ย
ไม่หรอกพ่อเราใจดีอะ
อืมเอาไป
มีสินสอดหรือยังล่ะ
ฮะ
เออ คือสายสิญจน์ที่บ้านนะมีหรือเปล่าฮัฮะ
เอาไป เอาไป
อืม
อุ้ยแค่นี้ก่อนนะเรากำลังจะโดนระเบิด
เทิร์นมา
แล้วก็มันจะมีน้องๆหนูอ่ะนันดี้ที่อยู่ใน
เออเออเมื่อกี้คุยกับใครอะ
คุยกับเพื่อน พี่ไม่ทำตัวแบบนั้นหรอกไม่แบบมีฟงมี
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไป
อ๋อ
แฟนมีคน
เลย
แบบเห็นเสียงคนละเสียงกับที่ที่คุยเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
คุย ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ผมฟังฟังครับปกตินะครับ คุณระแวงระแวงไปปะเนี่ย
อ๋อ
นั่นดิ เหมือนตีมกำลังจะใส่ไฟพี่อ่ะพี่งงมาก
นั่นเนี่ย <laughs> กู
อ๋อ
กูกลัว
ทำตัวเหมือนไอ้นามิอีกแล้ว
อ๋อ
กูกลัวพี่มาหากูอะ นั่นเนี่ยแล้วมันมา
โคตรใส่ไฟอ่ะ คือไม่รักกันแล้วมั้ง
ไปไกลรถกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูระเบิด
เอาเอาเอาพ่อพี่เป็นไรอะ คุยให้จบดีตีมไอเนี่ยเรื่องเอาเรื่องเข้าแก๊งก่อนเดี๋ยวไม่ได้คุย เอาไปคุยเรื่องเข้าแก๊งก่อน
เอา
เฮ้ยสติหลุดเหรอเร็วๆไม่ใช่ไปบอกเขา
ไม่ก็พี่คุยแล้วไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ย
โห
อ่ะน่ะ
คุยจะคุยจบไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ถามเลยถามเลยแล้วกัน
ไปวิ่งไปวิ่งไป
ถ้าถามตอนนี้น้องจะตอบเหรอก็กะกะไว้ก็ได้ประมาณห้าคนปะ ห้าหกคนอะ
อ้าวไอ้เหี้ยวาร์ปมาเลยทีนี้ อืม
นี่ยายาย
<laughs> หมอเม้งครับตรงนี้ด้วยมีคนเหยียบกับกับข้าวผู้พัน
โคตรสวยโคตรจะสวย
ปล่อยพริบดีชัดทีละกัน ยังยัดคามือตอนใกล้ระเบิดที่ปัดเขาใช่ไหม เขาตายอะไรไอ้เหี้ย
ติม
อืม
คือดวงน้องอ่ะมันกุดมากเลยอ่ะช่วงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่า
ก็ไม่นะ
ดูดูซวยๆเนาะ ติมคุยยัง คุย ได้ยินไหมเนี่ย
ถามให้อยู่แป๊บนึง อีเมลถามแบบ
อย่านะอย่าอย่า
กูรอบนี้กูตายแน่เลย รอบนี้กูตายแน่เลย เหม่อเนี่ย ไอ้โยนไม่เหม่อ
มามามาผมรับแทนเองมาผมรับจบ
ไปไปไปไอ้สัตว์ไปไปกันที ห้าคนเลยเหรอ
อันนี้ก็ประมาณไว้อะค่ะประมาณ ประมาณห้าแต่เป็นผู้หญิงหมดเลย
อืมใช่ประมาณห้าคนอะ อาวุธครบ
ใช่ พวกพี่ไข่ปิ้งพี่พี่พี่ไข่ปิ้งเขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นใช่ป่ะติม
อืมตัดไปก่อนเอาคนที่มีเวลา
ไอเนี่ยพี่ พี่ดาวเหนือ พี่ดาวเหนือเขาน่าจะมาใช่ป่ะ โหลหัวไหล่
ถามอยู่น่าจะใช่ใช่ใช่เจ้าเหนือไอ้เขาปั้นอะไรพวกนั้น
โอเคแต่ก็จะมีจะมีค่าแบบว่าที่ต้องแบบไอ้นี่ด้วยนะ
อาสล็อตแก๊ง
ใช่ครับแล้วก็ค่าในหน้าของพี่อีกคนละห้าหมื่น
ปะ อืม ฮะ
เอ้า ก็นี่ไงค่าในหน้า
มัน มันก็จริง
หนูพามาติดต่อเนี่ย
อ๋อโอเค
อืม
แล้วอันนี้นั่งท่าอะไรอ่ะมันมันเห็นนะ
ค่าเลย ใครอะ
พี่ใส่กางเกงในแล้ว
ค่าในหน้าก็บ่าไอ้แยะนะไอ้สัตว์ชีวิตอะได้เหลี่ยมจากใครวะเนี่ยไอ้สัตว์
คือถ้ามองมาแล้วไม่เห็นกางเกงในอ่ะอันนั้นค่อยตกใจ
โอเค
โอเคนะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวแดนดี้จะไปทำอะไรต่ออะคะ
เดี๋ยวพูดเรื่องผู้หญิงห้าคนก่อนดีกว่า
อ่าผู้หญิงห้าคน
ติมนั่งดิ ไม่เมื่อยไง
อ่า
อืม แต่ดีต้องบอกก่อนว่าเรื่องครอบครัวกับเรื่องแก๊งอะมันต้องแยกกัน
อืมยังไงอ่ะแดดดี้
ปัญหาตอนนี้ก็คือ คนมันเกินอะ เกินสี่สิบไปแล้ว
เกินมาเยอะไหมอ่ะ
มันมันมันมีที่ว่างอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้ปัญหาคือเรื่องการเข้าบ้านอะมันเข้าได้แค่สี่สิบคนซึ่งคนมันเกินไง
แล้วอันนี้คือคัด คัดคนหรือยังคะหรือว่ายัง
ยัง
หรือว่าคัดแล้วเหลือเท่านี้
ยังไม่ได้คัดสี่สิบคนที่จะได้เข้าบ้านยังไม่ได้คัด
อืม
อย่างที่ที่บอกก็คือ คนในครอบครัวกับคนในแก๊งอะมันมันคนละส่วนกันมันเอามารวมกันไม่ได้
ค่ะ
daddy ไม่อยากแบบใช้เส้นสายแบบว่าเป็นลูกแล้วเข้ามาอยู่ในบ้านได้เลยแบบแล้วก็เขี่ยคนอื่นที่มีประโยชน์มากที่สุดออก
หนูเข้าใจ แต่ daddy เขาไม่ได้เขียนหนูอะสิ ถูกไหมล่ะ ถ้างั้นเอาไอมีออกก่อนเลยค่ะหนึ่งเพราะว่าถือว่ายังไม่ได้ช่วยอะไรครอบครัว
แล้วก็หายหัวไปตั้งนานถูกไหม
ถูกค่ะ
สรุปงั้นหนูอยู่ในบ้านแต่ว่านามิเคลียร์ออกก่อนเคลียร์ไหม
ใช่แบบถ้านามีเข้าก็ให้ใช้นอกบ้านพื้นที่ส่วนนอกบ้านไปก่อนเพราะว่าในบ้านมันไม่พอ
เพราะมามาแรกๆน่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมนามิ
แบบนั้นได้ไหม น่าจะกลับมาแต่แบบแต่ตัวเลยอะค่ะเพราะว่าเงินน่าจะใช้หมดละถึงจะได้ถึงได้กลับมาเนี่ย
สุดยอด
ฮะ มี
ถูกที่สุดมาแล้ว อี พี สองลูก
ฮะแล้วติมรู้ได้ไงอะ
ก็เดี๋ยวตีมอาจจะย้ายประเทศแล้วก็จะเอาของอ่ะไว้ให้ให้น้องพี่อะแหละ
อ๋อ
ใช่
นั่นไง
ใจดีจัง
แล้วเดี๋ยวติมจะไม่อยู่ที่นี่แล้วไง
นี่ นี่ไอติมรักน้องพี่เหมือนเป็นแม่คนที่สองเลยเหรอ
นั่นไง
อ่ะเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
แอบคิดอะไรกับพ่อพี่หรือเปล่าอย่าคิดนะ
ฮะ
ถูกที่สุดแล้วกูเป็นคนผิดที่สุดสวย
อย่าแม้แต่จะคิดเกินเลยไม่ไว้ใจแล้วว่ะต่อไปนี้ไอติมไม่ต้องเข้าเข้าใกล้พ่อพี่อีกนะติมเข้าใจความรู้สึกพี่ใช่ไหม
อือหือ
อืมมันแปลกๆไง
ไม่ถึงจริง
คิดไม่ถึงเรื่อง
ๆก็จะคิดไปได้ไกลขนาดเนี้ย
เอ้าก็ดูพูดดิตอบแทนไอมีทุกอย่างเหมือนเป็นแม่ไอมิ
ก็ไอ้มีมันเป็นเพื่อนมันมีอะไรมันก็แบบไลน์มาบอกเอ้ยข้อความ
แต่พี่เป็นพี่แต่พี่เป็นพี่
มันบอกว่ามันหาทักไปหาพี่พี่ก็ด่ามันมันก็เลยไม่ทักไป
โอ้ยติมเอ้ยความเป็นพี่อะเนาะน้องไปอยู่ต่างประเทศก็ต้อง take care อยู่แล้วเปล่าพี่ด่าเพราะว่าพี่รักไง
อืมอืม
ลองให้ทัก daddy ไหมล่ะน่าจะโดนหนักกว่าเนี่ยใช่ไหมคะ daddy
จริง
อืมนั่นแหละก็เดี๋ยวหนูเอาไปบอกให้ติมไปบอกคนในแก๊งติมก็ได้ค่ะว่าว่ามันต้องเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็สล็อตตอนนี้เต็มอยู่แล้วถ้าสมมติได้เข้าอันนี้ต้องมีเก็บเงินค่าสล็อตแก๊งอย่างเดียวเหรอคะแล้วต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกไหมจะได้แบบจะได้แบบว่าบอกเขาไว้ล่วงหน้า
อันนี้ไม่รู้เลยไม่ได้ดูแลเรื่องเงิน
อ๋องั้นหนูต้องไปคุยกับฝ่ายการเงินใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค อืม
คิดว่าหนูจะได้
โอเคนะ
จะได้เข้าบ้านไหมสี่สิบ
หนูเหรอ
อืม
หนูว่าหนูจะได้เข้านะคะ เพราะว่าหนูอะถูกที่สุด
<laughs> เอาอีกแล้วไง
ถูกไหมคะนันดี
กูเยียบแป๊บ
อ้าว เงียบกันเลย
ครอบครัวนี้เนี่ยรักลูกลำดูลำเอียงดีนะคะเนี่ย
ฮะ เขาว่าเราอะนันดี
หึ อันนี้ใส่ลายป่ะครับเนี่ย
อ๋อไม่ไม่แบบหมายถึงว่าดูแบบว่ารักลูกดีนะคะเนี่ยครอบครัวเนี้ย
ลูกผมก็ต้องนอนในบ้านอยู่แล้วครับนอนนอกบ้านมันไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ไอมีนอนได้มีเต็นท์ให้ บริการทุกวัน
มีเต้นไหม สุดยอด กูไม่ได้ไปขายของแล้วล่าสุดทุยอยู่ตรงนี้แหละ
เออแล้วคนที่สมมติคนที่เกินมาจากสี่สิบคนเนี่ยนัดดี เขาก็ไม่สามารถใช้บ้านได้แต่สามารถแบบมีรายชื่ออยู่ในแก๊งได้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่
อืม แต่แต่ถ้าเล่น story ก็เล่นได้แค่สี่สิบถูกไหมคะ
หึเล่นได้หมดดิ
เล่นได้หมดเลยเหรอ
หมดแต่ว่าคนที่อยู่นอกบ้านอะเวลามันจะไม่เห็นเคสเพื่อนอะแล้วเวลาตัวเองโดนอุ้มก็จะคนอื่นก็จะช่วยไม่ได้
อ๋อ
มันต้องเอาตัวรอดเก่งนิดนึงอะอยู่ข้างนอกอะ
อืมคนอื่นหนูไม่รู้ยังไงนะ การเอา skill การเอาตัวรอดอะ แต่ถ้าไอมีอะ ถ้าไปอยู่ถึงต่างประเทศหลายๆเดือนอย่างเงี้ย น่าจะเอาตัวรอดเก่ง นึกว่าน้องหนูอะสามารถอยู่นอกบ้านได้ค่ะแล้วก็ เรื่องเคสก็ไม่น่ามีปัญหาไม่น่าจะเป็นตัวหลุดอยู่แล้วอะ
เอาแสดงแสดงว่าหนูอ่อนกว่าน้องเหรอหนูต้องอยู่ในบ้านอะ
ถ้าถ้า โหหนูก็เป็นคนไม่อวยตัวเองด้วยหนูก็ไม่ได้เก่งเท่าน้องหนูอะค่ะหนูขออยู่ในบ้านดีกว่า
<laughs> ไอ้ สุดยอดจริง
จริงๆหนูก็อยากเสียสละให้น้องมาแทนนะแต่ว่า ในเมื่อเขา ไปอยู่ต่างประเทศตั้งนานอ่ะ ก็ต้องมาวัด skill กันเอาตัวรอดสักหน่อย
ๆโอ้โห
ถูกไหมคะ
พี่มันต้องเสียสละให้น้องหรือเปล่า
เออ
แต่ว่าพี่เสียสละมาเยอะแล้วไงพี่อยู่ที่เนี่ย พี่ทำหลายอย่างเพื่อรามิเลยนะเก็บเงิน
อืม
อืม
ทำงานรอวันที่น้องกลับมาจะ
เอามา
แล้วจะเอา
ได้ใช้ชีวิตครอบครัว
แล้วก็จะเอาเงินให้น้องใช่ไหม
อะไรนะ
เก็บเงินทำงานเพื่อที่จะเอาเงินไว้ให้ไปเลี้ยงน้องใช่ไหม
ก็ใช่ไง
เราบอกไอมีไว้ก่อน ว่าพี่เก็บเงินทำงาน
แต่ว่าอย่าลืมสิ ว่านามิอ่ะ กลับมาก็ต้องใช้หนี้ครอบครัวนะสิบล้านอ่ะที่บอกเอาไปเรียนอ่ะ ไปกินเหล้าอ่ะ เมายา
อะ
สิบล้านเลยเหรอ
ใช่หรือเปล่าพี่ใส่ร้ายน้องหรือเปล่าพี่ลองไปดูด้วยตัวเองก่อนไหม
ถ้าดูแล้วมันใช่อ่ะก็คือหมดสิทธิ์จะพูดเลยนะ เอาอย่างนี้ค่ะแดนดี้คือวีซ่าหนูมันหลุดอ่ะ เดี๋ยวถ้าหนูได้วีซ่าแล้วหนูไปแล้วเดี๋ยวหนูถ่ายรูปส่งมาให้ดู
อยู่ที่ไหนนะนามิอะ
อยู่วอซิตี้ค่ะ ตอนแรกอ่ะแดดดี้จำได้ไหมที่เขาไปมีแฟนอ่ะที่ชื่อโทนี่อ่ะ อ่ะรักครั้งนั้นอ่ะอกหักกลับมา แล้วก็มาปลอบ เนี่ยครั้งเนี้ยเอาอีกละ ไม่รู้ไปมีความรักที่ไหน ไม่รู้ครั้งนี้อ่ะไปคุยกับใครอีกก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่ามีมั้ง
อืมไม่น่ามีมั้งพี่
แต่หนูรู้สึกแปลกๆอ่ะเรื่องน้องภูอ่ะ คือน้องภูเขา
โหลครับได้ยินไหมครับ
ว่า
ผมไม่ได้ยินบอสอะ
ว่า
อยู่ไหนอะบอสทำอะไรอะ
หน้าเวที
โอเคเดี๋ยวไปหา
คือน้องภูเขาอ่ะ สีผมอ่ะ ตอนนั้นนะ สีฟ้า แบบฟ้าอ่อน และสีเหมือนคนที่ชื่อโทนี่เลย แบบเหมือนมากนั่นดีแล้วคือแบบ หนูก็หนูไม่รู้นะหนูไม่หนูไม่ได้ปักปักใจนะว่าจะเป็นลูกของโทนี่กับนามิอะแต่หนูว่ามันเหมือนมากอะตอนนั้นอะ
อ๋อ
แต่นามิดันบอกว่าแบบ อ๋อเป็นลูกที่ทำทำเด็กหลอดแก้วมาเอาเงินที่ส่งเรียนไปทำมาอะไรอย่างเงี้ย หนูต้องไปสืบอะแดดดี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คนละคนกันใช่ไหมคนใหม่ใช่ไหม
ก็โทนี่ไงโทนี่ที่คนที่เขาอยู่ดูไว้อะที่เขา
ไม่หมายถึงลูกหลอดแก้วเนี่ยอันนี้คือลูกหลอดแก้วที่สองป่ะหรือว่า
ไอ้น้องไม่คนที่สองคนแรกไงน้องปัวอันเรื่องเนี้ยยังไม่จบเลยที่จริงอะ คือ daddy อะก็ใจใจอ่อนเกินแบบ ยังไม่ทันซักประวัติเลย หนูต้องกลับไปดูก่อนหนูจะกลับไปสืบให้ได้ว่าสรุปแล้วเป็นลูกโทนี่หรือเปล่า
คือ คือพี่จะไปสืบว่าความจริงแล้วน้องภูไม่ใช่ทำจากหลอดแก้วแต่เป็นโรคโทนี่กับนามิ
อืม
ทำไมอ่ะทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นนะ
ก็หัวมันสีฟ้าไงอย่างน้อยอะเด็กเกิดมามันก็ต้องหน้าเหมือนใครสักคนหรือผมเหมือนใครสักคนถูกไหม
ไปไปไปตามมันมาป่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนสีผมให้ไปจบ
อืม
อืมนั่นแหละ
<laughs> คือเปลี่ยนสีผมให้ไปเลยเป็นจบจบ
ก็เนี่ยค่ะมีแค่นี้แหละก็เดี๋ยวหนูมาบอกอีกทีนึงว่า จะยังไงทั้งเรื่องแก๊งทั้งเรื่องไอมิ แต่ดันดี้ก็เชื่อหนูใช่ไหมล่ะว่าหนูอะไม่ได้โกหกจริงๆหนูมาพูดความจริงเท่านั้นเลย
ใช่
โอเคค่ะ งั้นดันดี้ไปทำธุระก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปฟาร์มต่อละ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นั่นไงทางสว่างเปิดทางถูกทุกสิ่งกูผิดตลอด เฮีย